ท่องตำนานไปกับอริชัยชชชชชเรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 233ตอนหลวงปู่สวงไปช่วยลูกศิษย์แดนกิมจิ ตราบใดที่มีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่สูงอย่างแน่วแน่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่จุดใดของโลกใบนี้หลวงปู่สูงก็จะไปช่วยลูกศิษย์เสมอเหมือนดังท่านนี้ที่มุ่งหน้าเดินทางไปตายเอาดาบหน้าที่ประเทศเกาหลีโดยที่ยังไม่มีจุดหมายปลายทางตระเวนหางานหนักเอาเบาสู้ แต่ใจก็อธิษฐานต่อหลวงปู่สูวงตลอดว่าขอให้ได้เจ้านายดีไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่แล้วหลวงปู่ก็ให้ดังที่เขาขอเรามาฟังรายละเอียดจากท่านผู้ไม่ประสงค์ออกนามกันเลยครับขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับอืม อครั้งครั้งแรกนี่รู้จักกระปู่ได้ยังไงเออตอนแรกผมรู้จักกระปู่นะครับเพราะว่าผมเกิดผมมาอยู่ที่เกาหลีปีนั้นปีก่อนดูหนาวปีที่แล้วนั่นนะอ๋อเหรอฮะไฟมันไหม้ร่างกายผมเป็นก็เลยเกิดเป็นไฟลามทุ่งพระอาจารย์ไฟไหม้ที่ไหนเป็นไฟลามทุ่งไหม้ผมนี่ที่ไหนที่เกาหลีนี่ครับอ๋อที่เกาหลีเหรออ๋อมันเหมือนกับเป็นแผลมูสวัดนึงไงผมเกิด ผมเกิดโรคไฟลามพุ่งในร่างกายผมหนิหนึ่งวันกับหนึ่งคืนผมถูกไฟไหม้่ในร่างกายเนี่ยทีนี้ผมเลยกลัวไฟทีนีป้ปีปีที่แล้วเนี่ยผมกลัวไฟมากผมไม่อยากจะเข้าใกล้ไฟเลยทีนี้ผมก็เลยเดียทีนี้มันเกิดอะไรไม่รู้ทีนี้ทำให้ผมไปเห็นภาพหลวงปู่ที่ที่หน้าจอคอมของผมเนี่ยขึ้นมาปุ๊บผมเลยติดตามเลยผมติดตามทุกช็อตทุกช็อตติดตามตลอดเลยตั้งแต่ติดตามไปผมก็เลยอ่าทีนี้ ผมก็เลยว่าโอ้หลวงปู่นี่ชอบไฟนี่ผมก็เลยติดตามหลวงปู่มก็เลยสถาลวงปู่ทีนี้ใครจะมาดังไฟเท่าเกียรตมาดังไฟผมก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่าผมสถาลวงปู่เป็นการบูชาหลวงปู่นะอืทีนี้ผมก็เลยอธิษฐานจิตบูชาหลวงปู่ผมก็ให้น้องชายผมแต่ทําไมผมถึงจะได้หลวงปู่เนาะทีนี้ผมก็เลยว่าต้องหาวัดใกล้ที่สุดอวัดใกล้ที่สุดก็คือพทุมธานี ก so right like so so like ็มีน้องชายอยู่ใกล้ๆเลยก็เลยให้น้องชายไปเป็นตัวแทนบูชารูปเหมือนหลวงปู่รูปองค์ใหญ่ประมาณตั้งเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าี่แหละประมาณนี้เลยนัเก้าเก้านิ้วสูงสุดจะเป็นเก้านิ้วครับบูชารูปหลวงปู่องค์ใหญ่ก่อนอืทีนี้ผมก็เลยอธิษฐานจิตแล้วก็จิตผมก็เลยย้ายงานมาผมก็เลยบอกปู่ว่าปู่ผมจะย้ายงานแล้วนา้ปู่ไปหาดูหน่อยงานตรงไหนที่เท่าแก่ก็ไม่ ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เที่ยวไม่เล่นอืแต่หาดูหน่อยอืก็เลยมาตามสายปู่อนนี้ผมก็มาทํางานดอกไม้เท่าแก่ก็ไม่ดูดบุหรี่เท่าแก่ก็ไม่ดื่มเหล้าอืมอยู่สมาททะมีแต่ภูเขาล้อมเลยเหลอที่เกาหลีเนี่ยเหรอที่เกาหลีครับแล้วมันห่างจากตัวเมืองไหมห่างมากครับห่างมากห่างมากโอ้ตั้งสี่ชั่วโมงเลยห่างจากตัวเมืองผมอยู่นี่หงเขานน้นแล้วมาทําอะไรทําอะไรอยู่ที่เนี่ย ตอนนี้ทําสวนดอกไม้ปลูกดอกไม้ขายครับอ๋อปลูกดอกไม้เหรอ,อครับมีสวนเสริญอะไรเยอะแถวนั้นใช่ไหมม,มีอยู่12เฮ้าครับ12เฮ้ามันเป็นบ้านเหรอไม่ใช่เป็นบ้านครับเป็นเป็นโดมเป็นโดมใหญ่ๆครับอ๋อเป็นโดมเขาก็เรียกเฮ้าส์เหรอครับ,เร,บเรียกเขาว่ครับเป็นโดม,มเพราะว่าถ้าไม่ทำเฮ้าส์มันหนาวครับเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนเดือนธันวานีมาก,ก็ร่วงลงเลยครับเหรอแล้วมาอยู่เกาหลีนในกี่ปีแล้วเนี่ย เขม,มาอยู่ได้หกปีแล้วครับโอ้หกปีเลยก็พูดเกาหลีได้เลยเนี่ยก็ได้นิดหน่อยครับเลยเอาหกปียังได้นิดหน่อยอีกเหรอครับก็้นิดหน่อยครับพอรู้งานครับพอรู้เ <laughs> อาตัวรอดได้ครับ <laughs> อาจารย์เรอแต่ว่าแปลกเหมือนกันนะอาจารย์นะก่อนที่ผมจะมาเกาหลีนี่อาจารย์ผมบวชมายี่สิบเจ็ดพรรษานะอาจารย์โอ้ยี่สิบเจ็ดพรรษาเลยเหรอแล้วทีนี้ผม ผมไม in, mm ่เคยได้ย hmm. uh ิน hmm. ช oh. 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 uh ื่อหลวงปู่เลยแม้ะนิดเดียวเลยเข้าผ่านประสาทของผมนี่ผมไม่เคยได้ยินเลยอืผมไปสายไหนรู้จักไหมอาจารย์ผมไปสายหลวงปู่พุทธทาสไปสายหลวงปู่พิธาที่นัญโบรรยชนนชายานุนแต่ผมก็เดินตื้งไปทางภาคเหนือถึงแม่ฮองสอนเดินตื้งไปทั่วเหมือนกันแต่ผมไม่เคยได้ยินหลวงปู่เลยอ้าวแปลกเนาะผมก็ไปเรียนมหาบุเรียนอยู่ที่เพชรบุรีอยู่ตั้งเจ็ดแปดปี แล้วก็กลับมาอยู่ที่สุดต่ชีวิตเปิะเิฐภาคตะวันออกเชียงเหนือที่วัดป่ารงไร่สันติวนาลามที่บ้านเชียงนะแต่ไม่เคยได้ยินหลวงปู่เลยไม่รู้อะไรปิดบังผมพอมาอยู่ที่นี้ปุ๊บผมหาที่พึ่งการกจิตใจอ๋อพอพอมาอยู่มาอยู่ที่เกาหลีเนี่ยแล้วเหรอมาอยู่ที่นี่ผมก็หาทาาพึ่งการจิตใจแต่ก่อนมันก็ดูเฟซดูอะไรต่างๆมันก็ไม่เห็นทีนี่พอพบเห็นหลวงปูน่นี่ผมติดตามเลย ผมติดตามผมก็เลยเกิดศรัทธาในปฏิปทาหลวงปู่มีหลวงปู่รูปเดียวองค์เดียวในประเทศไทยครับที่ไม่มีวัดผมก็เลยศรัทธาปฏิปทาประการปฏิบัติหลวงปู่ว่าหลวงปู่นี่ไม่มีวัดแต่สามารถอยู่ได้แต่สถานที่ที่ปู่ไปไปเหยียบทุกที่ทุกนทกแห่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจริญรุ่งเรืองกันทําให้คนมีอาชีพมีการมีงานรายได้หมดทุกสิ่งตัวอย่างใช่ใช่ใช่นี่ผมศรัทธาหลวงปู่อย่างนี้เล้วพระองค์อื่นเนี่ยที่ผมไปรู้จัก มากมายกายกองมีวัดมีวามดอยู่วัดม,ม,ม,มีตำแหน่งมีเป็นพระครูเป็นเจานา้าคณะอันนั้นต่างๆนี่มีหมดอันนั้นก็ธรรมดาอยู่แต่หลวงปู่นี่ไม่ธรรมดาคือไม่มีวัดอาศัยอยู่แบบคัง้งพุทธกาลเลยคั้งพุทธกาลเป็นยังไง,งก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมก็ได้ศึกษานักทาตีโทเอกเหมือนกัน <Yeah. S 2> <laughs> สมยัยก <Huh? S 1> ระทั่งมหาเรียนผมก็เรียนมาหลายปีเหมือนกัน,นแล้วที่นี้ผมก็เลยติดตามปฏิบัติทาหลวงปู่ผมพยายามตีปิชนาหลวงปู่หลวงปู่ว่า ที่วัดไผ่พัฒนาเนี่ผมคิดว่านี่เป็นองค์ดินดินดินท่าดินของหลวงปู่อยู่ที่<ม>วัดไผ่พัฒนาอ<ม>ท่าไฟแล้วอยู่ที่กระท่มราสังขารพร้มอมกับท่าลมท่าลมท่าอากาศาตาก็อยู่ที่เป็นเว้านะครับเป็นอากาศท่าเป็นลม,มเป็นอากาศท่อ<ม>ผมก็เลยติดตามดูแล้วผมก็พยายามมาปฏิบัติผมอยากรู้ หลักปฏิบัติของลูกป,ปู่มพาะายามนั่งแต่ว่าที่ผมสวดมนตลอดเลยตั้งแต่ผมเข้ามากอรีผมไม่เคยเบนเลยอืมดีดีกาสร,ปปรสวดมนต์จลวงปู่ชอบให้สวดมนต์มังคารนะห้ามเว้นเลยผมไม่เคยเ้นครับผมทําตลอดครับเช่นใช่การทําวัดสวดมนต์เพราะว่าผมบวชได้ผมสวดปฏิโมกก็ได้ครับรมไม่พราสวดปฏิโมกด้วยโอ้โหสุดยอดนะแล้วมาบวชทำไมบวชทำไมถึงสึกกออกมาล่ะก็มันมีเหตุจะเป็นก็เรื่องอ่าหลายๆอย่างนะ ก็เลยจะพลิกผันชีวิตออกมาอยู่ข้างนอกบ้างทีนี้พอเสียมาปีปีห้าหรือเปล่าเสียกมา่ะปีห้ปี57ผมก็มานี่เลยเมื่อหมดบุญในร่มกาสาวพัดที่เป็นสิทธถาคตถึง27ปีก็ต้องจำใจลาสิกขามาเป็นคฤรืหัดเหมือนดังโชคชะตาได้ขีดเส้นให้ต้องจากแผ่นดินแม่ไปผจญฝ่าฟัน หวังเพียงให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมในต่างแดนเหรอแล้วใครเป็นคนชี้แนะมาที่เกาหลีเนี่ยก็ไม่มีใครชี้แนะครับมันคือมันอยากจะมามันไม่มีทุนครับเป็นออกมาคาราวาสเราไม่มีตังค์สทกบาทนะครับออกมาเด่ตัวแล้วเรามาเดินทางมันต้องใช้ให้เงินน่ะทําไงนี่ถ้าใช้เงินก็ต้องยืมเงินเขาก่อนทด้สามสี่หมื่นก็อตีตัวเครื่องก็ขึ้นขึ้นเครื่องมาโดยแบบไม่รู้จักอะไรเลยแบบนักกล้องเที่ยวนะครับไม่รู้เลยไม่รู้จักอะไรเลย แต่พอเข้ามาปุ๊บนี่มันกับเขาผักผักผักเข้ามาเลยครับไม่มีกีดกันเลย hmm. เออมาง่ายมาสะดวกสบายแต่คนเดินมาตามหลังเขาผักอกผักอกผักอกไม่ได้เข้ากันเยอะแยะเลย hmm. แต่ผมนี่เขาดึงเข้ามาเลย hmm. มันอาจจะเป็นบ้านเก่าผมก็ได้นะอาจารย์ม่อดีตชาติผมอาจจะเกิดเกิดเคยเ,เกิดเป็นคนเกาหลีก็ได้ <laughs> ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะเขามง่ายนะไม่มีปัญหานะมันอยู่กับเท่าแก่ก็เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นญาติกันตั้งแต่อดีตนะอาจารย์ มีอะไรก็เอือเฟื้อเผื่อแผ่กันอย่างนี้ครั้งครั้งแรกมาก็เจอคนนี้เท่าแก่คนนี้เลยเหรอหรืองไงไม่ต้องต้องต้องสแสวงหาญาติตนเองเพราะว่ามาตอนแรกนี่ถ้าไม่ใช่ญาติตัเองนะอาจารย์เขาจะบังคับเราเหมือนกับวัวควายเลยถ้าไม่ใช่ญาติอะไรนะไม่ไม่เข้าใจก็ก็เหมือนว่าถ้าอดีตที่ไม่เคยเป็นญาติกันเขาจะบังคับเรามันกับววาาทีนี้เราก็ต้องแสวงหาตรงไหนเนาะเคยเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเคย อยู่ร่วมกันตั้งแต่อดีตชาติก่อนก็พอจะอยู่กับเพื่อนกันทีนี้ก็หาหลายที่หลายมองโอ้ไปรอนแรงไปเรื่อยๆ <c oughs> เลยอ๋อเราก็ไปเราก็ไปเองเราเรื่อยๆเลยไม่มีไม่มีจุดหมายเหรอ <c oughs> ไม่มีเลยเพราะว่าไม่มีเป้าหมายเลยตรงไหน,น<อ>ต้องไปแสวงใหอย,ยังไงมาก็เจอคนอลุบธอืมจนอุุบธรรมตอนที่เท่าแก่ที่หนีมานั่นแหละเขาก็อยูอ่ที <c oughs> ่นั่นได้สองปีเกือบสามปีแหละก็จะปลูกพบลวงปู่นะ หมายความว่าล้วหมายความว่าเรามาปีสองปีปีสองปีถึงได้เจอเขาหรือไงเจอเขาแก่คนนี้เหรอของสามปีครับเขาเจอครับเล้แล้วเขาเป็นคนเกาหลีใช่ไหมคนเกาหลีเหมือนกันครับแต่เขามีอาความเมตตาเพื่อแผ่เพื่อเพื่อเบื่อแผ่เขาก็ทําไร่ทํานาเนี่ยแหละครับโอ้เขายิ่ชื่ออะไรอ่ะชิมชองมุกนะชิมชองมุกชิมชองมุกอืมชื่อเขามันมีแต่ชิมชิมขึ้นก่อนมา แล้วแล้วนี่เราก็คิดว่าเราจะไม่กลับเมืองไทยแล้วเหรออีกจะปีสองปีก็จะกลับแล้วลอาจารย์เรอกลับแล้วจะกลับอันนี้อีกไหมครับกลับแล้วคงไม่ได้กลับเกาหลีครับคงเขาคงไปอยู่ที่ไทยน่นนะครับผมอยู่อำเภอบ้านดุงครับจังหวัดอะไรผมอยู่ที่ผมบ้านเกิดผมอยู่ขอนแก่นแต่ผมย้ายไปอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดอรอ๋ออุดรอ,อืมผมตั้งใจจะไปนมัสการจะไปกลับหลวงปู่หยุด ถึงวัดไพัฒนาผมจะไปปฏิบัติธรรมถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะช่วยเป็นพิธีกรให้ครับเลอดีดีผมอยากจะช่วยเป็นพิธีกรผมอยากจะเผยแผ่หลวงปู่ให้นะครับถ้าผมมีโอกาสที่ไปไปไปวัดไทยพัฒนาผมจะไปบวชบวชชีพามพาลูกพาเมียไปบวชไปปฏิบัติครับไปบำไปอุปถัมภธรรมบำรุงวัดวาพัฒนาที่เคยปฏิบัติครับแต่กระถิ่นผมก็ทำหลายวัดนะครับวัดหลวงพ่อใหญ่ผมก็ทำครับทำหลายวัด ผมก็สั่งเมาเหรียญรุ่นกินไม่หมดที่วระเทพสารครมมา,ามรามพอเหรียญมาถึงผมนะครับ<ม>พอเหรียญมาถึงอมรูปเหมือนหลวงปู่ไปถึงบ้าน<ม>ไปไหว้ที่บ้านก<ม>่อนแล้วเหรียญหลวงปู่รุ่นเหลืยกินเหลือใช้มาถึงผมปุ๊บ<ม>วันนั้นนี่พอหลวงปู่เห็นผมน้ำตาเนี่ยไหลออกมาจะอื้นทบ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 ร้บบบองให้มันกับสงสารผม แต่ตอนนี้ไม่มีหลวงปู่มันจะท่องคาถาหลวงปู่ว่าหลวงปู่สวงรอยเตียนสรุนออยเพิ่มพูนบาตะเกียผมจะภาวานาตลอดทั้งยี่สบสี่ชั่วโมงเลยแล้วแล้วขออะไรหลวงปู่ขอได้ไหมล่ะเคยขอไหมก็ขอมีแต่ขออาชีพการงานครับอืแต่เรื่องที่ชาวโลกคนทั่วไปที่ขอเรื่องหวยเรื่องอะไรเมื่อวที่แล้วเนี่ยก็อกอที่สามแปดที่เบอร์แฟนผมแขนคออยู่ครับหลวงปู่ ด้วยแรงศรัทธาหลวงปู่สูงเทวดาเล่นดินอาจจะช่วยให้ท่านสมใจหวังขอเพียงแต่ท่านอย่าโลภเมื่อหลวงปู่ช่วยท่านแล้วท่านก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยแล้วหนทางสว่างจะรอท่านอยู่ก้าวแรกคือจุดเริ่มต้นก้าวต่อไปคือความสำเร็จ ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ